Hollywood Game Night Thailand
ก็เชื่อตลอดสิ่งที่เธอบอกจนมือได้รู้ความจริงว่าทุกทุกอย่างที่พูดจากปากของเธอ คือคำโกหกทั้งนั้นแต่เธอไม่ต้องไปโทษเขา เพราะไอ้เรื่องในคืนนั้น มันคงไม่เกิดถ้าหากเธอไม่เพลอใจไป ต้องใกล้ชิดสักแค่ไหน มันถึงห้ามใจไม่ไหว จูบนั้นที่เธอให้เขาไปและฉันแต่เธอไม่ต้องไปโทษเขาหรอกไอ้เรื่องในคืนนั้น มันคงไม่เกิดถ้าหากเธอไม่เพลอใจไป ต้องใกล้ชิดสักแค่ไหนมันถึงห้ามใจไม่ไหว จูบนั้นที่เธอให้เขาไปและฉัน ต้องทำยังไง
โอ้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณเอ๊มากนะครับกับเพลงคุณเอ๊จิรากรเพลงใหม่ล่าสุดของเขา
ครับ ฝาก เอ็ม วี ด้วยนะครับที่ไม่ใช่แบบนี้นะ ฝากเอ็ม
อันนี้
วี นะครับดูได้ใน
เออ
YouTube ของเอ่อดูได้ในเอ่อมีเรคคอร์ดนะครับผมแล้วก็ ฟังเพลงได้ทุกสตรีมมิ่งนะครับผม
ชื่อเพลงว่าอะไรครับ
เธอไม่ต้องโทษเขาครับ
อ้าวแข่งเกมมาต่อครับ
ครับผม
ต่อไปไปนะติดตามนะครับยอดสตรีมมิ่งจะได้ดูเพลงเพราะมากเกมต่อไปของเรานะครับเดี๋ยวพวกคุณจะมาดูการ acting ของพวกเขานะครับนี่คือใบ้ทะลุจอ ทีมนี้ได้เล่นก่อนเพราะว่าตะเกียเราแข่งขันกันไปมันเสมอคะแนนก็เสมอแต่ทีมเนี้ยชนะในเกมสุดท้ายเพราะฉะนั้นได้เล่นก่อนนะครับ
ครับผม
เดี๋ยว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  มีคนใบ้ก็ต้องมีคนทาย
ใช่ใช่ใช่หัวหน้าทีมจะเป็นคนทายนะครับผมที่เหลืออีกสามคนจะ
อ่า
acting ในเรื่องราวที่เรานำเสนอมาให้อยู่ตรงนี้นะครับเขาตอบชื่อถูกเมื่อไหร่ปุ๊บเขาได้คะแนนนะฮะปกติแล้วเนี่ยเขาไม่ให้พูดชื่อตัวละครผมให้คุณเล่นตัวละครได้เลยมันจะได้ทำ acting ได้นะครับผมเข้าใจยัง
ครับ
เข้าใจค่ะ
อ้าวมาสามคนขึ้นมา
น้ำสู้
พร้อมแล้ว เริ่ม
ไททันไททานิก
ไททานิกไป
โอ้ยอีเจ๊
อีแพนเค้ก
มึง อี
หอแต๋วแตก
เออ
เทลแตก
ถูกต้องอุ้ย
ข้ามข้าม
ข้าม
ข้ามข้าม
อ่าฮะ
โอ้ย
ชัตเตอร์กดติดวิญญาณ
คนเร็วเลยอ่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
ไม่อาจยืนอยู่ถึง
บางระจัน
อาจารย์ไป
แวบแวบ
แวบแวบเอออะไรปอบ
บ้านผีปอบ
บ้านผีปอบไป
เอาแล้วเอาแล้ว
หุยหุยแล้วกันบ้าน
ข้อสอบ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 
สลัดเกมโกง
สลัดเกมโกงเล่นเล่นละครเล่นละคร
แม่เบี้ย
แม่เบี้ยไปไปไป
หุยเออหุยมีไส้มีไส้ลอย
กระสือ
อะไรกระสืออะไรกระสือวับวาบวับวาบ
กระสือไฟ
ไม่ใช่ ข้ามข้าม
ข้ามข้ามข้ามไป
อ่าฮะ เออ
ที่หยดที่หยด
ที่หยดครับผม
ครับผม
ติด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 รถไฟฟ้ามาหาเธอ
โอ้โหเก่งว่ะ
มามาหน่อยไม่ได้มาไม่ได้นี่นี่มาหน่อยหน่อย
มินเนี่ยน
มินเนี่ยนได้
อาหงดีว่า
อีนี่จ๋าอีนี่จ๋าเฮ้ย
โฟเซน
เออเอ้ยอีนี่อีนี่จ๋าอีนี่จ๋า
อาลาดิน
อาลาดินไป
ครับผมเฮ้ยเราต้องไปดูว่าคืนนี้เนี่ยจะมีใคร
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
อันนี้อะไรนี่นี่นี่
เออบ้าน
บ้านบ้าน
อันนี้อะไร
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
เธอทำเธอทำอันนี้อะไร
อันนี้
มือปืน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ช่างเหรอข้าม
ข้ามข้ามไป
อ๋อฮะโอ้โห ข้ามอ๋อฮะ
<laughs>
ซีเรียส
อ๋อ
หมดเวลา
เฮ้ยเหนื่อยอ่ะ
เก่งมาก
เหนื่อยมาก
ได้ไปทั้งหมด สิบสอง เรื่อง คูณ สอง เท่ากับ ยี่สิบสี่ บวกกับอีก สิบสอง ตอนนี้นำอยู่ สามสิบหก คะแนน
มีลุ้นมีลุ้น
พวกคุณอาจจะรู้สึกเบาใจว่าคุณนำสามสิบหก แต่อย่าลืมว่าฝั่งนี้เขามีเด่นคุณ
เขา
เอาแน่นอน เขาก็คือของเขาคือก็สิบข้อแล้ว
แต่เด่นคุณไม่ได้เป็นคนไทย
เป็นของบ้าน
อ้าวมาสามคนเชิญ
มึงเป็นของบ้านมาดิ
เด่นคงอยู่ตรงกลางเลย
พร้อมนะ
เริ่ม
เตรียมตัวเล่นเรื่องนี้ เริ่ม
สตรีเหล็ก
สตรีเหล็กไป
จะเป็นต้องมีสักเกหน่อย
ศักดิ์ศรีศักดิ์ศรี
ศักดิ์ศรีอะไร
ศักดิ์ศรีหัวคันเทพ
หัวคันเทพไป
หนังญี่ปุ่นผีญี่ปุ่น
เออผีช่องแอร์จูออนจูออน
จูออนมีผีช่องแอร์ด้วย
อุ้ยเมื่อกี้นี้เลย
ที่เราตอบไม่ได้กันน่ะเป็น
ผมลง
เป็นบ้านที่
ใส่แล้วแต่บ้านเล็ก บ้านบ้าน
เล่นละคร
เล่นละครเล่นละคร
ยังไม่จ่ายได้ไหม
ไม่จ่ายได้ไหม
ยังไม่จ่ายได้ไหม
บ้านเช่า
จัดเป็นเดือน
บ้านเช่า
มันต้องตายแล้วแหละ
บ้านเช่าบูชายัน
บ้านเช่าบูชายันได้
ไอไฟ thank you love you
เออ
เก่งมาก
เล่นเล่นเล่น
รองเท้าแก้วรองเท้าแก้ว
ซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่า
โอ้
เออคังคุไบ
ครับคุณไป
ชนพี่ชน
สไปเดอร์แมนเออ
ชน
เสียงเล็กที่เรียกว่ารัก
เออ
เออม้าหมาสีขาครับ
เออหัวแกงวะ
มาหมาได้
ครับ
องค์บาก
องค์บากไป
โอ้
เออ
รักหมามากรักหมามาก
เออจอห์นวิกจอห์นวิก
จอห์นวิกไป
เฮ้ยไอเด็กช่างอ่ะไอเด็กช่างอ่ะเฮ้ย
วัยหนุ่มวัยหนุ่มอันธพาลของเมืองสี่สองสี่เก้าเก้าอันธพาลของเมือง
เออ
สองสี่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 
เฮ้ยเด็ก
เด่น
โฟคิงโฟคิง
โฟคิงโฟคิง หมดเวลา
โอ้
เด่นไม่เล่นเลยอ่ะ
จำหนังไม่ค่อยได้เลยอ่ะจำได้แต่ซักซีดอ่ะ
เด่นเด่นไม่เล่นเลยอ่ะเด่นเสียแบบโอยแบบแย่เลยอ่ะ
จำหนังไม่ได้เลยอ่ะ
เต้นจนนาฬิกาเตือนกูออกกำลังกายนะ
heart rate เข้าโซนสองแล้วเมื่อกี้
เขาได้สิบสองคุณก็ได้สิบสอง โอ้โหคะแนนเสมอกันสามสิบหกต่อสามสิบหกครับผม เอางี้ทุกคนนั่งเอ๊ะคนเดียวคุณเอ๊ะครับฝากเพลงหน่อยครับเพลงของคุณตะกี้เนี่ยมันมีอะไรมากวนเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับ
สมาธิผมไม่มีเลยครับ
เออเพลงของคุณชื่อเพลงว่า
เธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นให้เวลาเขานิดนึง heart rate ลงยังเนี่ย โอ้ยังแดงอยู่เลยว่ะยังแดงอยู่เลยเดี๋ยวหายใจก่อน
เพลงแล้วพอนึกถึงภาพอ่ะ เพลงป่นปี้ไปหมดเลย ฝากเพลงด้วยนะครับเธอไม่ต้องโทษเขาเลยนะครับฟังแล้วทุกสตรีมมิ่งนะครับแล้วก็ เอ็ม วี ในช่องของมีเรคคอร์ดนะครับฝากติดตาม ไอ จี เอจิรากรด้วยนะครับ เอ อี เจ ไอ นะครับเจอกันใน ไอ จี ครับ
ความหมายของเพลงแปลว่าอะไรอ่ะ
ก็เธอไม่ต้องไปโทษเขาเหมือนว่าแฟนเราไปมีคนอื่นครับ
อ๋อจริงๆแล้ว
เขาก็จะโทษนู่นโทษนี่
แต่ว่าจริงๆแล้วเขาไปมีแล้วอ่ะ
ใช่คนมันนอกใจไปแล้วทุกอย่างมันก็จบแล้วพี่
แล้ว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 
ไม่น่าเลย ไม่น่าไม่น่าเป็นคนไทยเลย
เดี๋ยวกลับมากับอีมาโลดี้สักครู่เดียว
แม่ผมจะด่าไหมอะ
ทำไมอ่ะ
คำว่าอีอ่ะผมไม่ค่อยใช้ผมจะใช้คุณอย่างเดียวเลย
ใช้แต่คุณอย่างเช่นเด่นคุณ
ใช่
แต่ในกองถ่ายเรียกอีเด่น
คนอื่นเรียกได้แต่ผมจะไม่พูด
โอ้โอ้ยงี้ร้องไงโอ้
โอ้ยโอ้ย
คุณคุณ คุณคุณ คุณ
อะไร
ครับ